สวัสดีครับท่านสมาชิกสบชทุกท่าน ผมเส่ง สิงห์โตทอง ผู้สมัครในตำแหน่งประธานกรรมการดำเนินงานสหกรณ์หมายเลข1หากได้รับการคัดเลือกเป็นประธานในครั้งนี้ ผมจะขับเคลื่อนแนวคิดนโยบายใน 4 เรื่อง คือ 1. จะต่อยอดงานเดิมและเริ่มงานใหม่ เพื่อให้การบริหารงานสหกรณ์มีประสิทธิภาพ 2. จะพัฒนาระบบการปรับปรุงงานทั้งด้านเงินฝากเงินหุ้น และก็เงินกู้ 3. จะร่วมเครือข่ายสหกรณ์ในการแสวงหาการลงทุนเพิ่มขึ้น เพื่อให้สหกรณ์มีรายได้มากขึ้น 4. จะส่งเสริมให้สมาชิกทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารงานสหกรณ์ทุกรูปแบบ นอกจากนี้ผมจะนำพาคณะกรรมการดำเนินงานสหกรณ์ขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการกลยุทธ์และยุทธศาสตร์ เพื่อบรรลุเป้าหมายตามแผนยุทธศาสตร์สหกรณ์ฉบับที่ 6 ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำและเห็นชอบแล้ว ท้ายนี้ผมขอให้คำมั่นกับทุกท่านว่า ผมจะบริหารงานให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ทุกท่านไว้วางใจ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดครับผม